สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพามาชมรถ ตัดหญ้านั่งขับนะฮะคงเคียวริสึนะเครื่องเป็นแวนการ์ดนะครับ21 21 แรงม้านะครับ21 แรงม้าเดี๋ยว เปิดดูก่อน ปึ๊บ นี่ แบบขับ2นะตัวนี้นะขับ2ครับสวยงามแบบสีเดิมครับทุกอย่างเดิมยางเดิมล้อเดิม นะครับ นี่สวยงามสวยงามมีโช้คเป็นเนี่ยระบบใช้ได้ปกติทุกอย่างนะฮะ ระบบใช้ได้ปกติทุกอย่างโครงหน้าตาเป็นอย่างนี้เคียวริสึนะฮะขับ2ก็มี diff lock เหมือนเดิมนะครับมีเกียร์กระต่ายกระเต่า กระต่ายเต่ามี diff lock มี คันเร่งมีเกียร์เป็นออโต้นะฮะตัวนี้นะ ลักษณะคล้ายๆ เหมือนตัว23แรงตอนนั้นนะครับเนี่ยเดินหน้าถอยหลังใช้ตรงนี้ control ก็ได้นะครับอันนี้ก็เบรก ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บหรือจะ control มือก็ได้ครับมันพ่วงกันอยู่ เผื่อพี่ๆสนใจเอาไปตัดหญ้านะมีคนถามอยู่รถตัดหญ้าสนาม นะครับนั่งขับนะราคาไม่แพงนะครับแสนกว่าบาทตัวนี้ เผื่อใครสนใจนะเป็นเครื่อง แวนการ์ด21 แรงม้านะครับมันจะมี21 23นะคือตัวเลขมันจะชัดนะมันจะเขียนชัดเลยครับถ้าเป็นเดิมๆนะ เนี่ยมันจะชัดแบบนี้อย่างนี้21ถ้าเป็น23ก็มีมันจะเขียน23ไว้ เผื่อใครสนใจก็ลองทักทายเข้ามาได้นะครับบริการจัดส่ง ถึงที่โดยทีมงานช่างนะครับ แล้วก็ไปรีวิวให้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับ เอาเปิดไว้ที่14แล้วกันเนาะ140,000แล้วกันเนาะ140,000 บาทนะครับ เดี๋ยว ค่าส่งค่าอะไรค่อยมาตกลงกันอีกทีหนึ่งเผื่อใครต้องการรถนั่งขับราคาแสนต้นๆนะฮะก็เป็นเจ้าของได้ในสภาพเดิมๆไม่ผุนะ ไม่ผุนะครับนี่เดิมเล่นสีเดิมมาสบายใจพี่น้อง เดี๋ยวพาไปชมรอบๆคันนะครับ
ทรัพย์ศิริ Online บริการจัดส่งทั่วไทยมีเครื่องให้เลือกมากมายนั่งขับรถเข็นหรือสายสะพาย เลือกได้ที่ทรัพย์ศิริ Online ทุกตัวมีประกันพร้อมอะไหล่ซื้อสินค้าได้อย่างสบายใจ ยิ่งใช้ยิ่งคุ้มยิ่งมั่นใจ ลุงก็บอกต่อหลานชาย เลือกช็อปที่ทรัพย์ศิริ Online ทรัพย์ศิริ Online เดินทางมาที่ร้านสะดวกง่ายได้เรื่องเครื่องตัดหญ้าโปรดจงไว้ใจทรัพย์ศิริ Online ทรัพย์ศิริ Online เดินทางมาที่ร้านสะดวกง่ายได้เรื่องเครื่องตัดหญ้าโปรดจงไว้ใจทรัพย์ศิริ